ไม่มีจุดเริ่มต้นแท้จริง และไม่มีจุดจบสุดท้าย สรรพสิ่งล้วนไหลไป ภายใต้กระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูให้ปราบ แต่คือเพื่อนร่วมทาง ที่ต้องโอบอุ้มไว้เบาๆ ภายใต้ความสมดุลของการดำรงอยู่ บิ๊กแบงจุดประกายแรกเริ่ม แต่คือความกลมกลืนอันสมบูรณ์ กำเนิดสรรพสิ่งในเวลาต่อมา เมื่อใดที่ไร้สมดุล ความทุกข์จึงบังเกิด ความตายไม่ใช่ประตูที่ปิดลง แต่คือเส้นทางที่ทอดต่อ คือการก้าวเดินไปข้างหน้า ในสายน้ำของการเปลี่ยนแปลง ความเป็นอมตะ หาใช่การไขว่คว้าชีวิตนิรันดร์ แต่คือศิลปะแห่งการดำรงอยู่ ร่ายรำพร้อมไปกับความเปลี่ยนแปลง
คนเรามาจากไหนกันนะ เป็นคำถามที่มีมาทุกยุคทุกสมัยเลยนะ แต่ก็พอมีคำตอบอยู่บ้างล่ะ มันเริ่มจากจักรวาลที่เกิดจากการระเบิดซูเปอร์โนวาที่เรียกว่าบิ๊กแบงน่ะ รู้ไหม เมื่อ 13.8 พันล้านปีก่อน เหตุการณ์นี้ยืนยันแล้วนะ จากข้อมูลภารกิจแพลงก์ของนาซาว่าเป็นที่มาของการเกิดธาตุเบื้องต้น ไฮโดรเจน และฮีเลียม ต่อมาดาวเคราะห์รุ่นแรกๆ ก็สังเคราะห์ธาตุหนักที่จำเป็นต่อชีววิทยา เช่นคาร์บอน ไนโตรเจน ออกซิเจน และโปรยไปทั่วกาแล็กซี จนกระทั่งเกิดเป็นระบบสุริยะ และโลกของเรา ราว 4.5 พันล้านปี ข้อมูลนี้ไม่ได้มั่วนะ อ้างอิงจากการศึกษาอายุของหินอุกกาบาตดึกดำบรรพ์ นักวิทยาศาสตร์เขาไม่ได้มองว่าสิ่งมีชีวิตโผล่มาจากความว่างเปล่าหรอกนะ เมื่อโลกอยู่ในสภาวะที่สมบูรณ์แบบสมบูรณ์ เคมีพรีไบโอติกที่มีอยู่ในธรรมชาติตอนนั้นน่ะ ค่อยๆ ก่อตัวซับซ้อนขึ้น จนเป็นโมเลกุลที่จำลองตัวเองได้ และถูกห่อหุ้มในถุงไขมัน พัฒนาตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์เดียว จนเป็นสัตว์หลายเซลล์ในเวลาต่อมา ใช้เวลานานหลายพันล้านปีเลยนะ ทีนี้เรามาดูไทม์ไลน์กันดีกว่า ว่ากว่าจะพัฒนามาเป็นมนุษย์ปัจจุบัน ใช้เวลานานเท่าไหร่ 13.8 พันล้านปีก่อน การระเบิดซูเปอร์โนวาหรือบิ๊กแบงกำเนิดเป็นจักรวาล อะตอมแรกคือไฮโดรเจนและฮีเลียม 4.6 พันล้านปีต่อมา เกิดระบบสุริยะจักรวาล ธาตุหนักจากซูเปอร์โนวาถูกรีไซเคิลมาเป็นดาวเคราะห์และโลกของเรา 4,000 ล้านปีก่อน กำเนิดสิ่งมีชีวิตชนิดแรกเรียกว่า Abiogenesis พัฒนาเป็นโมเลกุลเคมีรวมตัวกลายเป็นโปรโตเซลล์และเซลล์โบราณ 3.5 พันล้านปีก่อน ไมโครฟอสซิลจุลชีพโบราณ ถือกำเนิดขึ้นในตอนนั้น หลักฐานแรกของสิ่งมีชีวิตบนโลก 2.5 พันล้านปีก่อน เกิดการสังเคราะห์แสงที่เรียกว่า Great Oxidation Event เกิดเป็นออกซิเจนสะสมในบรรยากาศ 600 ล้านปีก่อน สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เริ่มแพร่หลาย 500 ล้านปีก่อน เริ่มยุคแคมเบรียน สิ่งมีชีวิตซับซ้อน ระเบิดความหลากหลาย 230-65 ล้านปีก่อน ไดโนเสาร์ครองโลก 65 ล้านปีก่อน เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของไดโนเสาร์ สันนิษฐานว่าเกิดจากการพุ่งชนของดาวเคราะห์ เปิดทางให้สัตว์เลี้ยงลูกน้ำนมเฟื่องฟูในตอนนั้น 7 ล้านปีก่อน โฮมินินกลุ่มแรกแยกจากลิงชิมเปนซี 3.2 ล้านปีก่อน มีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณชื่อลูซี่ เดินสองขาได้ 1.8 ล้านปีก่อน โฮโมอิเร็กตัสกระจายออกจากแอฟริกา เป็นยุคที่มีการใช้ไฟ 60-70 พันปีก่อน ยุคโฮโมซาเปียน ออกนอกแอฟริกา มีการผสมกับนีแอนเดอร์ทัลและเดนิโซแวน การวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตจนถึงมนุษย์ เมื่อมีการถ่ายทอดข้อมูลทางพันธุกรรม และการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ชีวิตก็แตกแขนงเป็นโดเมนต่างๆ และในสายไพรเมตได้ให้กำเนิดโฮมินิน หลายชนิดตลอด 6 ล้านปีล่าสุด ก่อนที่จะเหลือ H. ซาเปียน เป็นเพียงชนิดเดียวใน ถ้าเรานับตั้งแต่โลกก่อตัว 4.54 พันล้านปีที่แล้ว จนกระทั่งเกิดมนุษย์สมัยใหม่ ถ้าเปรียบอายุโลกเท่ากับ 1 วัน 24 ชั่วโมง มนุษย์สมัยใหม่เพิ่งโผล่มาใน 2-3 วินาทีสุดท้าย ก่อนเที่ยงคืน เท่านั้นเอง เรื่องสั้น ทางเดินอันยาวนานบนดาวเคราะห์เล็กๆ ชื่อว่าโลก เวลาผ่านไปกว่า 4.5 พันล้านปี จากหินร้อนระอุ กลายเป็นแหล่งน้ำกว้างใหญ่ โมเลกุลเล็กๆ เริ่มรวมตัว เกิดเซลล์แรกที่อ่อนแอแต่ดื้อรั้น มันแบ่งตัวอยู่เรื่อยๆ จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตหลากหลาย ปลาเล็กๆว่ายในทะเล สัตว์ขึ้นบกเดินบนดิน จนกลายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกน้ำนม และในที่สุด ลิงบางสายลุกขึ้นเดินด้วยสองขา ใช้ไฟ และสืบทอดเป็นมนุษย์ปัจจุบัน วันนี้เด็กคนหนึ่งลืมตาดูโลกในโรงพยาบาลเล็กๆ ร่างกายประกอบด้วยธาตุจากดวงดาวเก่าแก่ เขาหายใจครั้งแรกโดยไม่รู้เลยว่า ตัวเองเป็นผลลัพธ์ของการเดินทางยาวนาน นับพันล้านปี คำถามเกิดมาทำไม ไม่มีเสียงจากฟ้า ไม่มีใครเขียนไว้ให้ คำตอบเดียวคือ มนุษย์เกิดมาเพื่อสืบสายชีวิตตามธรรมชาติ แต่ความหมายของชีวิตนั้นเราต้องสร้างขึ้นเอง เด็กคนนั้นร้องไห้เบาๆ เป็นเสียงสะท้อนของประวัติศาสตร์จักรวาลทั้งผืน เรื่องสั้น ผงฝุ่นจากดวงดาว หลายพันล้านปีก่อน ดาวฤกษ์ดวงใหญ่ระเบิดเป็นซูเปอร์โนวา เศษฝุ่นธาตุหนักปลิวไปทั่วอวกาศ รวมตัวกันเป็นระบบสุริยะ ก้อนหินเล็กๆ ก้อนหนึ่งกลายเป็นโลก บนโลกนั้น โมเลกุลเล็กๆ จับกันเองด้วยพลังของเคมี ผ่านเวลานับพันล้านปี จนเกิดเซลล์แรก และค่อยๆ สืบสายพันธุ์ พัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วน เมื่อเวลาผ่านไป สัตว์เลี้ยงลูกน้ำนมวิวัฒน์ ลิงสายหนึ่งลุกขึ้นเดินสองขา ใช้หินเป็นเครื่องมือ จุดไฟขึ้นได้ และสุดท้ายวิวัฒน์มาเป็นมนุษย์ วันนี้เด็กคนหนึ่งที่เกิดมาในวันนี้ก็คือผลลัพธ์ของการเดินทางนั้น เป็นร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุจากดวงดาวเก่าแก่ และยีนที่สืบทอดมานับหลายหมื่นรุ่น จากบิ๊กแบงสู่ดาวฤกษ์เก่า ธาตุหลากหลายลอยล่องละมา โลกก่อร่าง น้ำและหินรวมตัว โมเลกุลแรกเริ่มจำลองตัว เซลล์แรกแบ่งตัวอย่างอดทน วิวัฒน์ไปเป็นสิ่งมีชีวิตหลายรูป ลิงลุกขึ้นสองขาใช้หินและไฟ จนมนุษย์เกิดขึ้นในโลกกว้างใหญ่ เราเกิดมาเพราะสายพันธุ์สืบต่อ แต่ความหมายชีวิตนั้นต้องสร้างเอง เรียนรู้ รัก และส่งต่อความดี หยดเล็กๆของจักรวาลยังมีค่า